ครับมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจ สูบน้ำใส่นานะครับ ก็เป็นข้าวนาหยอด นี่ครับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิมีน้ำบ่จังไดนะครับ เบิ่งแดดโอ้ยเป็นตาหน่ายอีหลีพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ แดดจ้ายังคัก ขี้ฟ้าก็ก่อโตอยู่เด้พุ่นน่ะแต่ว่าบ่ตกนะครับเป็นแบบนี้ซุมื้อ นี่จังแม่นแล้งคักแล้งแน่นะครับ นี่ครับเบิ่งความ แห้งแล้ง นี่ขนาดว่าสูบน้ำใช้เมื่อกี้นะครับยุบไปแล้ว นะครับเป็นหน้าดินทรายนะครับ หน้าดินทรายบ่อุ้มน้ำ นี่เพิ่นแล้งมาโดนเกือบเดือนนะครับฝนก็ตกบ่พอสิมีน้ำขัง นี่ตอนนี้น้ำก็ทั่วทั่วหน้าอยู่นะครับ นี่สิได้จักมือก็ แล้วแต่เพิ่นนะครับก็ยังดีกว่าบ่มีน้ำนะครับ นี่เอาสิได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับ เพิ่นได้น้ำแล้ว นี่ทั่วหน้าเลยครับ ก็ต้องสูบใช้ล่ะครับดีที่เฮามีสระนะครับ สระก็เลี้ยงปลา เลี้ยงปลาไว้ก็อนาคต น้ำแห้งน้ำแล้ง ก็จังว่ากันไหมนะครับ เอาเข่าไว้ก่อน เพราะว่าได้เฮ็ดแล้วนะครับได้เฮ็ดลงแล้ว ได้หยอดไว้แล้วนี่ถ้าบ่ รักษาเพิ่นไว้นะครับ ก็สิบ่ได้หยังเลยนะครับ นี่ตอนนี้น้ำก็ ทั่วให้หน้า คืออยู่ครับพี่น้องนี่แบบนี้ นี่ครับทั่วหน้าอยู่ นี่เขากำลังเขียวนะครับนี่ แต่ว่าน้ำนี่บ่มีครับเกือบเดือน นี่เดือนสิงหานี่เกือบทั้งเดือนเลยนะครับ บ่มีน้ำขังในนาเลย ฝนตกมากอะ พอเปียกๆนะครับ แต่เมื่อนี้นี่เฮา สูบน้ำใส่แล้วนี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ได้หลายเติบ นี่ก็เครื่องแข้งพุ่นละครับ พอได้แซ่เขา นี่ครับพี่น้อง เอาจังไดก็เป็นตาได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับ มีน้ำแช่ข้าวแล้ว เพิ่นก็สิอยู่ได้หลายมือเติบอยู่ครับแบบนี้ ถ้าฟ้าฝนนำลงมาซอยอีกทางหนึ่ง ก็สิดีอยู่ครับ นี่เบิ่งคลองพี่น้องเอ้ยแห้งแล้ง นะครับ น้ำก็บ่มี นี่มองนี่ก็ เกือบล้นคลองนะครับ ปีที่แล้วเพิ่นขาดโศก ขาดโศกมองนี่ละครับ นี่ปั้นไว้ พุ่นได้น้ำแล้ว อ่ะบัดนี้ สิได้อยู่ได้กินอยู่หรอกนะครับ นี่แหละครับ การที่เฮาย่อมเสีย ที่หน้ามาขุดสระนะครับ ถ้า ฝนแรงนะครับ ฝนบ่ตก เฮาเก็บน้ำในสระไว้เฮาก็สามารถสูบใส่นาได้นะครับ นี่พี่น้อง ครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงจักพาย่าวก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ